ชุดปฏิบัติการพิเศษสยบไพรีตำรวจปราบปรามยาเสพติดนำกำลังเข้าตรวจค้นบ้านพักหลังหนึ่งในตำบลเหล่าพัฒนาอำเภอนาว่าจังหวัดนครพนมทลายเครือข่าย Bad Brothers จับกุมผู้ต้องหาเครือข่ายค้ายาเสพติดรายใหญ่ของจังหวัดนครพนมซึ่งมีนายพดุงประเสริฐและนายเผด็จประเสริฐสองพี่น้องเป็นตัวการในการจัดหาผู้ลำเลียงขนส่งยาเสพติดจากพื้นที่จังหวัดนครพนมจังหวัดบึงกาฬและจังหวัดมุกดาหารลงสู่พื้นที่ภาคกลางก่อนจะส่งสู่พื้นที่ภาคใต้เพื่อนำสู่ประเทศที่สามต่อไปโดยในวันนี้เจ้าหน้าที่ได้มีการตรวจยึดทรัพย์มูลค่ากว่า ห้าสิบ ล้านบาทด้วยค่ะ จากการเข้าตรวจค้นบ้านพบว่าพื้นที่ สี่สิบสาม ไร่แบ่งเป็นตัวบ้านฟาร์มหมูเล้าไก่ชนและสวนยางพาราโดยพบเพียงภรรยาของผู้ต้องหาแต่ไม่พบผู้ต้องหาทั้งสองคนซึ่งภรรยาของผู้ต้องหาให้ข้อมูลว่านายพดุงเข้ามาที่บ้านครั้งล่าสุดเมื่อประมาณสองเดือนที่แล้วโดยขับรถเข้าไปในฟาร์มหมูและนอนที่บ้านหลังเล็กด้านหลังจึงไม่ได้พูดคุยกันเพราะยังมีเรื่องทะเลาะกันอยู่ยืนยันว่าไม่ทราบว่านายพดุงมีความเกี่ยวข้องกับการค้ายาเสพติด
มีคนเคยเห็นเข้ามาที่นี่อยู่
มาแต่เขามาก็เขาลงไปข้างล่างเขาไม่เคยมาอยู่กับตรงนี้ที่บนบ้าน
ข้างล่างตรงไหนมีบ้านอยู่ตรงนี้
เขามีมีกระต๊อบอยู่
ขณะที่ตำรวจสามารถตามจับนายเผด็จได้ที่บ้านพักในจังหวัดมหาสารคามและจับกุมนายปัญญาเงินชาลีผู้ทำหน้าที่นั่งรถสำรวจเคลียร์ทางให้รถลำเลียงยาเสพติดโดยจับกุมได้ที่หน่วยเลือกตั้งจังหวัดนครพนมซึ่งทั้งสองคนอ้างว่าไม่มีส่วนรู้เห็นกับขบวนการค้ายาเสพติดส่วนนายพดุงยังอยู่ระหว่างการติดตามตัวเชื่อว่าหลบหนีอยู่ในประเทศไทยหรืออาจจะหลบหนีไปยังสปป.ลาวตามช่องทางธรรมชาติ ด้านพลตำรวจตรีพรชัยเจริญวงศ์รองผู้บัญชาการตำรวจปราบปรามยาเสพติดยืนยันว่าแม้ผู้ต้องหาจะให้การปฏิเสธแต่ตำรวจมีพยานหลักฐานเป็นเส้นทางการเงินที่ทั้งสองคนโอนไปให้ทีมขนยาเสพติดที่ถูกจับกุมได้ก่อนหน้านี้อีกทั้งยังมีการติดต่อทางโทรศัพท์และจากข้อมูลการสืบสวนพบว่าเครือข่ายของสองพี่น้องเริ่มมีบทบาทชัดเจนในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม โดยมีเงินหมุนเวียนมากกว่า หนึ่งร้อย ล้านบาท
มากถึง
สำหรับทรัพย์สินที่อายัดไว้ตรวจสอบวันนี้มีทั้งบ้านพักที่ดินพร้อมสวนยางพารา สี่สิบ กว่าไร่ ฟาร์มหมู สี่ โรงเรือน รถยนต์ แปด คัน และรถจักรยานยนต์อีก สาม คัน มูลค่ารวมกว่า ห้าสิบ ล้านบาท และกำลังตรวจสอบทรัพย์สินที่ซุกซ่อนอยู่ในพื้นที่อื่นเพิ่มเติมอีก
เชิญครับ ครับสถานการณ์ยาเสพติดในปัจจุบันนะครับ ก็ยังมีการลักลอบลำเลียงนำเข้าอย่างต่อเนื่องนะครับ แม้เจ้าที่เนี่ยพยายามสกัดอย่างหนักทางภาคเหนือนะครับแต่ว่ากลุ่มเป้าหมายก็ยังลำเลียงยาเสพติดเข้าทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือเนี่ยเพิ่มมากขึ้น สถิติของการจับกุมที่ผ่านมานะครับมีการจับไม่ว่าจะเป็นในลำน้ำโขงนะครับหรือจับในพื้นที่อีสานเหนือต่อเนื่องอีสานใต้นะครับเพราะฉะนั้นการจับกุมของทุกหน่วยที่บูรณาการไม่ว่าจะเป็นพลเรือนตำรวจทหารนะครับมีการจับกุมในปริมาณที่เพิ่มเมื่อมากขึ้นจากปีที่ผ่านมาวันนี้ทั้งหมดนะครับเข้าค้นทั้งสิ้น ยี่สิบห้า เป้าหมายในเขตพื้นในเขตพื้นที่ของทางกรุงเทพมหานครแล้วก็ในส่วน ภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับรวมทรัพย์สินที่ได้เนี่ยนะครับประมาณ ห้าสิบ ล้านบาทนอกเหนือจากนี้ก็ยังไม่จบนะครับทางกองบัญชาการตำรวจปราบปรามยาเสพติดยังบูรณาการกับหน่วยที่เกี่ยวข้องนะครับถึงตัวผู้สั่งการซึ่งขณะนี้หลบหนีอยู่ทางประเทศเพื่อนบ้านเรารู้ตัวนะครับเพียงแต่ว่าอยู่ระหว่างการประสานกับทางปปส กับทางเจ้าที่ ของทางประเทศที่เกี่ยวข้องนะครับเกี่ยวกับเครือข่ายที่พยายามที่จะนำยาเสพติดเข้ามาในพื้นที่ชั้นในรวมทั้งปลายทางนะครับที่ยาเสพติดที่จะผ่านไปไม่ว่าจะเป็นกัญชาหรือเป็นไอซ์นะครับส่วนใหญ่เนี่ย
แม้จะยังไม่สามารถจับกุมนายพดุงซึ่งเป็นตัวการใหญ่ได้ แต่การจับกุมตัวผู้ต้องหาบางรายรวมทั้งการยึดทรัพย์ ก็นับเป็นการตัดวงจรเครือข่ายยาเสพติดรายใหญ่ และตัดเส้นทางลำเลียงยาเสพติดเข้าสู่ตอนในได้เพราะเครือข่ายนี้นับเป็นรายใหญ่รายหนึ่งในภาคตะวันออกเฉียงเหนือ
มาตามหมายนะ เราทำอะไรมั่งปัญญา ไม่ทำอะไรเลย ขับรถไปทำอะไร
วรัทยา ปัทมวิทูร The Reporters รายงาน
รถเรารถยี่ห้ออะไร สี อ่า